Hello สวัสดี อยู่ผมดีเจ FahRenheitZ และนี่คือรายการ SecondzCastGaming Hello สวัสดีอยู่ผมดีเจ FahRenheitZ และนี่คือรายการ SecondzCastGaming วันนี้ผมอยู่คนเดียวนะฮะ ก็คือจะมา อธิบายเล็กน้อยกับไอ้เฮียบนี่สร้างเพิ่มมันโอ้โหมันเริ่มเฟสท่อไปเรื่อยครับ ก็คือสรุป ผมยังไม่ทำไอ้ที่ขัดแยกครับ ก็คือรวมๆไปก่อนขยะอย่างเงี้ย นี่เดี๋ยวเรารอดูสักตัวหนึ่งผมเห็นตัวหนึ่งตอนกำลังเดินมาถ่ายครับเนี่ย ก็คือตกลงมาใช่ไหม คือโกเลมเนี่ยมันสูง3บล็อกครับ ขาก็จุ่มน้ำใช่ไหม หัวแล้วโดนลาวา พอมันตายปุ๊บ ไอเทมมันก็หล่นมา ดูดเข้า hopper แฟบ แล้วเข้ามาตรงนี้ แต่อนาคตคงไม่มีแค่นี้ครับ อนาคตคง ทำเป็นระบบแยกดอกไม้ทิ้งนู่นทิ้งนี่ทิ้งนั่นไปหมดเลยครับ แต่รู้สึกตรงนี้มันสว่างสว่างยังไม่รู้นะครับ โอ้โห จ้าเหลือเกิน เดี๋ยวเรารอสักตัว มีสักตัวไหมเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับ ว่ามีมาสักตัวไหม เว้ย อุ้ย อุ้ย ฝนตก ฝนตกไม่ใช่ปัญหาครับ เราปิดไปก่อน เดี๋ยวนะ อ๋อ ปิดยัง โอเค คือเหมือนเป็นแบบ ท่อนี่ไงมาแล้ว ฟูชปั๊บ โอ้ เนี่ย ลักษณะมันจะเป็นแบบเนี้ย เรารอของ แล้วก็ปองแปงปอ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 งกอง ฟี่ นี่ครับ เห็นป่ะ มันจะเพิ่มมา ติ้งติ้งติ้ง ก็คือตอนแรกผมนึกว่าแบบมันต้องฆ่าอย่างเงี้ย ถึงจะได้อะ ก็แบบถ้าเป็นแบบนี้ก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยครับ ก็ยืนไว้อย่างเงี้ย อีกคนก็ยืนไว้นู่นครับ คือเนี่ยอย่างคนงงยืนไว้นู่นแล้ววะ คือแต่ตรงนี้ไม่มีทอนเลย เดี๋ยว creeper จะระเบิดระบบของเราเอา อ่ะ โอเค ท็อตผม อ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้ย 16 ไปเลย อ่ะ ปึ๊บ ก็คือเนี่ย ท่อเนี้ย ก็ สังเกตไหมครับ ฟาร์ม ABC Iron Golem เกิดครับ คือ ก็เสียดายนะ เราเฝ้าไว้ทำไม เราก็เอามาด้วยนะครับเนี่ย เห็นปะ ตอนนั้นจะติดอยู่2ตัวมั้งเนี่ย ถ้าดูดีๆหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวมันเนี่ย ใช่ป่าวะ <laughs> โอ้ มองไม่เห็นครับ ไม่ลง Optifine หมอกก็ลง เดี๋ยวผมนอน โอ้โห เมฆครึ้มเหลือเกินนะฮะ <laughs> เดี๋ยวนอนกันดีกว่า นะ ฟึบ คือรู้สึกมืดครึ้มนะฮะ แอดไนด้วย โห ต้องทนไปอีกนานไหมครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยว เราไปดูตรง บริเวณนู้นดีกว่า ระหว่างรอฝนหยุดนะ ก็คือสังเกตตรงนั้นมันติดติดกันอยู่อะเหมือนมันมีอะไรติดขัดกันอยู่มั้งครับเนี่ยเดี๋ยวเดินดูใกล้ๆกัน ใช่ไหม มันติดขัดใช่ไหมครับเนี่ยผมมองไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวนะ ซูมไม่เห็นนะครับ ดูไม่รู้เรื่องฮะช่างมันนะ ถ้ามีมันก็ติดอย่างนั้นเดี๋ยวตัวอีกตัวใหม่มาก็ดันไปเองครับ เราก็ไม่เป็นไรเราก็เดินตามท่อไปครับ ฟ้า เอาวันนี้ทำนานมากท่อเนี่ย คือไม่ทำนานเพราะอะไรนะทำนานวางน้ำตกนู่นตกนี่ตกใต้ teleport นู่น teleport นี่ฮะ teleport คงไม่ต้องแล้วผมทำคนเดียวครับมันเนี่ยโตโต้ไม่อยู่ฮะ ทำคนเดียวล้วนๆเลยครับเสียใจ เนี่ย เอาเดินตรงไปในฟาร์ม NPC ของเรานะฮะ เดี๋ยวเปิดเสียงหน่อยรู้สึกเงียบเหงา กำลังดี เห็นไหมเอ้า NPC คือไม่ใช่ <laughs> ผิดพลาดตรงนี้ครับเดี๋ยวต้องวางกระจกบล็อกเพิ่มอีกบล็อกหนึ่งเดี๋ยวไปวาง ก็คือเนี่ยเดี๋ยวนะวิ่งไม่ค่อยไปแหลก ก็คือเดี๋ยวผมเปลี่ยนพื้นเนี่ยทั้งหมดให้เป็นน้ำหมดเลยนะโอ้โว้โว้โว้ เปลี่ยนให้เป็นน้ำหมด เนี่ย พออันนี้ใช่ปะ มันก็ไหลมาปึ๊บแล้วเริ่มเร็วก็ขึ้นไปนี่ครับเริ่มขึ้นมาแล้วครับ ติดตามชีวิต Iron Golem นะฮะฟ้าปั๊บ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  สังเกตว่ามันเดินขึ้นไปแต่ตรงพอ NPC มันติดขัดมันก็ดัน NPC ขึ้นไปด้วยนะครับ แต่ NPC นี่เราไม่เอาเข้าฟาร์มเดี๋ยวเอากลับฟาร์มคืนสู่ฟาร์มไงให้มันผิดกฎเรื่อยๆนี่เห็นป่ะ เนี่ยก็คือตรงเนี้ย ผมทำประตูรั้วไว้คือ NPC มันผ่านได้แต่ไอ้ Iron Golem มันแบบอ้วนไงอ้วน2ช่องใช่ไหม2บล็อกอะ มันจะผ่านไม่ได้ครับตรงนี้ก็เปิดโอกาส NPC หลบหนี ตรงนี้ไม่มีก็อีกช่องแล้วกันก็แวบฟุบฟุบฟุบกลับมาตรงนี้แต่ตรงนี้ก็ติดหน่อย พอไม่มีคนดันพอมันมายากมันก็เดินไปหน่อย แล้วคนจะทุบผมไหมครับเนี่ย ไม่น่านะ ทุบปะ โอ้ไม่ทุบครับมันใจดีอยู่เนี่ยเห็นไหมมันก็ไหลไปแฟบ แล้วก็เรียนมันก็เดินตามภาษามันเรื่อยๆครับฟุบฟับฟุบปุ๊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 บนี่ครับเห็นปะ เราก็เรียนมันก็ไปของมันชิวๆนะฟ้าวมันก็ลงท่อแบบที่เราเห็นนะครับ ส่วน NPC นี่ก็ ตามยถากรรมของมันนะครับก็น่าสงสารอยู่เหมือนกัน ก็ไหลไปตามน้ำนะฮะ อันนี้ก็ดื้อไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยมึงดื้อแม่งดื้อแม่งดื้อมึงดื้อ อ่ะหล่นไว้เยอะอ้าวไม่ตายด้วย เห็นไหมมันก็ดัน ทางไหนติดมันก็ดันมาด้วยเรื่อยๆฮะ ตรงนี้ลงไปก็ฟาวโป๊ะตกบนน้ำครับไม่เป็นไรฮะ เนี่ย เดี๋ยวเราลองทำเป็น NPC ดูครับ ผมคือ NPC นะฮะ NPC DJ บรรทายนะ ก็เดินตามมันมาครับแปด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  ตรงนี้จะเป็นระบบ มันเนี่ยเหมือนลิฟต์ปะลิฟต์น้ำอ่ะคือปล่อยก็เนี่ยคือปล่อยเมาส์นะปล่อยคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่ปล่อยเมาส์ดิปล่อยคีย์บอร์ดอย่างเดียว มันก็ไหลไปเพราะตรงนี้มันเป็นบันไดครับเห็นนะมันก็ไหลไปก็เดินยิ่งเร็วขึ้นปบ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  ตรงนี้ก็คือเปิดโอกาสให้ทุกคนวิ่งหนีครับวิ่งหนีเร็วเพื่อนมันก็วิ่งหนีไปโอเคครับ ระบบมันก็มีแค่นี้เดี๋ยว <laughs> ผมต่อจบเพิ่มก่อนนะเหมือนจะไม่พอครับ เหมือนว่า NPC มันโดดซ้อนกันหรือเปล่า ไม่น่านะ แต่ตรงนี้มัน คือเข้าใจไหมท่อสองเนี่ยมันทุกคนมันขยะเนี่ยหลบหนีได้หมดส่วนคนโง่จะมาทางนี้ครับแฟบมันก็จะหลบหนีไปตรงนี้โอ้ยโอ้ยเฮ้ยโดน เห็นไหมเนี่ยมันก็ ชีวิตของมันก็มีแค่นี้นะครับ ตกตกขึ้นขึ้นตกตกขึ้นขึ้นตกตก เนี่ยมันก็มีอย่างเงี้ยนะโดดไปโดดมาดึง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 มันก็ดันกันไปดันกันมาฮะตรงนี้ <laughs> ส่วนโกเลมนี่ก็ เท่าที่ผมเห็นในเนี้ยรวมทั้งหมด จะเกิดนะครับเกิดประมาณ3ตัวนะครับรวมกันอ่ะ รวมกัน3ตัวเพราะเนี่ย NPC มาขยายกันเพิ่มแล้วผมมันนั่งขยาย เพราะเหล็กเราก็มีนะเหล็กโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูเป็น NPC แล้ว <laughs> โอ้โว้โว้ โว้ เราก็ลงท่อไปครับปุ๊บโบ๊ะ แต่จะตกพลาดนี่จบเลยนะถ้าเป็นเราอะแต่ NPC ไม่พลาดนะมันจะตรงแบบตรงดิ่งไปเลย เดี๋ยวเราไปดูฟาร์มของเรากันต่อฮะ โอ้ยโอ้ยตอนอื่นต้องขึ้นให้ได้ก่อน อุ้ยชุลมุนเหลือเกิน ฝนก็ตก โอ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นชุลมุนชุลมุน อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้เราขึ้นครับว้า <laughs> ผมว่าผมต้องวางผิดนะ ผมก็เลยเอาบล็อกน้ำมาเผื่อด้วย <laughs> ตอนลงผมทำอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวเราไปตรงนี้ผมเห็นมันมีนี่ครับมันเป็นบ่อน้ำผมไปโดดลงได้ ครับ เห็นนะ ชิวฮะแต่เรานอกนี่แบบฝนได้หยุดตกรู้สึกมัน แหลกเหลือเกินนะ <laughs> พอโตมาข้างบนนึงดามเฮียเนี่ยเงี้ย แหลกทุกโวยทรงรู้สึกแบบเนี้ยฮะ บางคนก็บอกบ้านเอ้ยไม่บ้านไม่ไหนมีชั้นสองวะ ทอดกันบ้าทุเรศเหลือเกินนะ ฮะฮะเอาไงกูฮะฮะ ก็มีแค่นี้ครับ แล้วก็ติ้งตึงไป นอนก่อน <laughs> นอนได้ยังวะ อุ้ยตอนนี้ก็ตกมากครับ คือระบบมันเยอะไปหมดฝนก็ตก ปึ๊บตื่น ฝนหยุด เป็นวัฏจักรของฝน <laughs> เดี๋ยวเราเก็บพวกนี้ก่อน ไหนๆก็มาแล้วครับเก็บของก่อน คือทำเนี่ย คาไปเลยไปนะฮะ ไม่งั้นมันแบบ โอ้มันเลยจะครบวะ ฮะอะไรอย่างเงี้ยแบบขาดก็ต้องลงมาคราฟลงมาคราฟอย่างเงี้ย มันน่าเบื่อก็เลยคราฟมาทีเดียวทั้งหมดเลย เราก็รวมๆไป ลาวาด้วย นี่อะไรเนี่ย gunpowder lever นี่ pumpkin นะฮะ ปึ๊บปึ๊บ โอเคของเริ่มโล่งแล้วครับ เลเวอร์ <laughs> ไม่รู้จะพกไปทำไม เลเวอร์เฮ้ยเลเวอร์เก็บไปแล้วอ๋อเก็บแค่เดียว <laughs> ก็ว่าเก็บไปแล้วมันช่วงนี้มันง่วงๆอย่างเงี้ยมันดึกแล้วไง ไปเดี๋ยวเราไป เช็คกันว่าตรงนั้นมันจะเกิดรวมมันกี่ตัว แต่ชั่วโมงหนึ่งนี่ได้ประมาณ30กว่าๆนะ30กว่า40กว่าก้อนนะเหล็กอะ เนี่ยมีตัวตายก็เห็นตรงนี้เห็นแวบๆอยู่ <laughs> มันปองก็เป้งก็ปองก็เป้งก็ปอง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 อย่างเงี้ยครับ ทั้งวันไม่มีอะไรว่างๆก็ ออนทิ้งไว้เนี่ย ได้เหมือนกันนี่50ละ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะเด้งเข้าลาวานี่น้อยมากครับแต่มีเปอร์เซ็นต์อยู่นะ เราขึ้นไปดู ระบบท่อของเรากัน ความจริงผมขึ้นจากท่อนะก็ได้นะท่อ ABC แต่ว่ามัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จุดผ้าแล้วมันจะเบะเอานะ อันนี้ผมอัปเกรดแล้วครับเนี่ย โอ้ มีต้นไม้ <laughs> ตรงนี้เดี๋ยวว่าทำเป็น ladder อยู่ เนี่ยนี่ ผมทำให้มันเยอะขึ้นแล้ว เนี่ย15ตัวครับช่อง15ตัว ไม่เปนะ แต่น่าจะ15แหละ ก็คือตรงเนี้ยท่อมันจะนำมาใช่ไหม เดี๋ยวดูติดตามชีวิตโกเลมของเรานะครับ คุณโกเลมของเรานะฮะ ติดตามชีวิตมันเลยครับโอ้ยตรงนี้มัน ใช้อะไรดีครับเนี่ย ที่ตีแล้วไม่เสียดาย อย่างนี้แล้วกัน โอ้ย ไม่มี ladder ก็อย่างเงี้ยนะฮะ birchwood เรารวยแต่ว่าล่ำซ้ำอยู่ตอนนี้ birchwood เรา golem เรามายังโอ้ย golem ติดขัดนะเดี๋ยวไปแก้ไขกันนะฮะ golem ติดขัดกันนะจำนวนโอ้โหมากมายมหาศาลนะครับ <laughs> โอ้ โหกี่ตัววะเนี่ย ติดอะไรครับ ว่ามัน ดันหน่อย เข้าแถวไปจึกจึกจึกออกไป อย่าอู้อย่าอู้ฮะอย่าอู้ฮะไปครับไปครับ ถ้ามาทีละตัวมันไม่น่าจะมีปัญหานะครับดูจากเดี๋ยวนะ เวลาทำน้ำพวกนี้ต้องปิดครับ โหน้ำไม่ได้เอามาด้วย เอ้าตรงนี้มันน้ำนิ่งเฉยเลยครับ เฟล ไหลไป ชุกชักชุกชักชุกชัก ตรงนี้เดี๋ยวผมมาแก้ทีหลังแล้วกันรู้สึกจะปัญหาเยอะครับ ไป ตรงอื่นไม่มีปัญหาครับมันก็ขึ้นไปตามระบบของมันนะฮะ <laughs> โกเลมมันก็ ออกไปเอาทุกคน คือแล้วโกเลมเนี่ยนะกลัวน้ำครับอยู่แบบ มันกลัวน้ำนะมันเกิดในน้ำได้นะ มันแบบสมมติมอนอยู่ตรงเนี้ยเขียวๆเนี่ยหญ้าเนี่ยแล้ว มันอยู่ตรงทะเลทรายอ่ะ มันแบบจะโลกๆนะแบบหาทางไปไม่ได้จะว่ายน้ำไปก็กลัวจมเลยคงเป็นเพราะเหล็กครับเหล็กมันหนักอะไรอย่างงี้ป่ะ ลักษณะของมันก็ จะเป็นแบบนี้ครับเย้ โอ้เมื่อนะค่ะโกเลมโอ้เอือ เอือเอือไปทีละตัวสองตัวนะครับ คือการสปอยพวกโกเลมเนี่ยเราต้องไปยิงใกล้ๆครับประมาณ มันมีเคยมีตารางอยู่นะ120บอกโอ้ยอุ้ยชิบหายนะครับ <laughs> ชิบหายนะโอ้ยชิบหายโอ้ยรอดอยู่ดีนะคนสร้างไม่โดน ว่ายังไงดีวะ นะ แฟมันก็ลอยตามของมันตามยถากรรมโกเลมมันด้วยนะฮะ <laughs> ตกไปฮะโปะแง่แหละ คือชั้น2เนี่ยก็เกิดนะชั้น2ก็เกิด เดี๋ยวบอกเฮ้ยพี่ชั้น2ไม่เกิดอะทำไมวะ เกิดครับอุ้ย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 ตรงนี้ไม่ลงเหรอดื้อดื้อ เดี๋ยวผมต้องหาวิธีลงที่นี่โอ้ หาเหล็กโอ้ได้เพิ่มมาเยอะครับอ๋อป๊อปปี้เอาตันแล้วฮะ เราก็ขึ้นย้ายป๊อปปี้ของเราหน่อย อ่ะ เราก็ย้ายป๊อปปี้ของเราหน่อยนะ <laughs> คือป๊อปปี้มันล้นเหลือเกินนะ คือกองนึงก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะนอกจากสีเนี่ย สีแดงก็หาไม่ยากเลยนะ คือแบบน่าจะถือพวก แร่ๆหน่อยฮะสีสดๆหน่อยเฟี้ยวๆเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันเก็บดอกป๊อปปี้ มันก็มีแค่นี้นะแบบก็ ไม่ยากนะ แต่ว่านี่เสร็จไปแค่ 85% ครับ คือยังไม่ทำพวกกล่องนี้ไงกล่องเยอะๆอย่างเงี้ย ผมยังไม่ทำ ทำมาแค่นั้นก่อนพอดีขี้เกียจไม่มีโตโต้ช่วยก็โอ้ยตามหมุนเดียวเซ็งครับ ก็เลยไว้งานแค่นั้นก่อน เดี๋ยวไปให้ดูอีกรอบนึง คนก็งงนะ ถ้ามายืนมันคือต้องยืนสองคนเนี่ยยืนตรงนี้คนหนึ่งยืนตรงนู้นคนหนึ่งมันก็เยอะแล้วปั๊บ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 ก็เสร็จครับ หรือจะทำบางคนทำทางรถไฟนั่งวนเลยก็ได้ปล่อยทิ้งไว้ไปกินข้าวก็นั่งวนแฟวแฟวแฟว ก็ตกโปะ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 ก็ได้เหล็กเงียบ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 นะฮะ ครับสำหรับ part นี้ก็ไม่มีอะไรมาเอาเหล็กก็โหแล้วเราเก็บเข้าบ้านนะอุ้ยรวยจุงเบยนะ <laughs> ก็คือถ้าไม่มีระบบคัดแยกหรือ auto เนี่ย <laughs> ต้องมานั่งเก็บอย่างนี้นะ นั่งเก็บนั่งเข้าบ้านนั่งเก็บนั่งเข้าบ้านนะก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ไปเก็บของเรากันก่อน อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ คือได้เยอะอยู่นะ ได้หลายกองแล้วเนี่ยอันนี้ผมเปิดมาก็เกือบทั้งคืนนะ เดี๋ยวรวมเป็นบล็อกกันนะครับ เดี๋ยวเราดูได้กี่บล็อกกัน คราวนี้น่ามาคืนหนึ่งเต็มๆครับเพราะผมอัพคลิปค้างไว้ใช่ป่ะผมก็เปิดทิ้งไว้ด้วย แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวนะผมเหมือนมัน <laughs> 8 อันใช่ไหม ปั๊บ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  วิธีทำนี้ก็คือกดคลิกค้างนะครับคลิกซ้ายค้างมันก็ได้มาเหลือเศษ8อู้42ครับ รวยสุดๆนะฮะ ไม่รู้จะพูดยังไงกับสี่ <laughs> บล็อกเหล็ก40โอ้โห โอ้ยสุดยอดนะฮะ สำหรับ part นี้ครับใครอยากรวยเหล็กแบบทางลัดก็ไว้อย่างนี้นะฮะเปิดคอมทิ้งไว้เสียตังไฟค่าไฟหน่อยแบบถ้าบางคนจำเป็นแบบต้องอัพงานทิ้งไว้อย่างเงี้ยก็เปิดทิ้งไว้ด้วย ก็ไม่เปลืองไฟฟรีๆไง แต่เครื่องยังร้อนหน่อย <laughs> มันกินแดกแรมมัน Minecraft เนี่ย นะครับสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับก็ part หน้าจะมาทำอะไรก็ ต้องรอดูนะนี่ไม่ spoil แล้ว ติดตามมาใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ